สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นความเคลื่อนไหวของชลธิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดซึ่งก่อนหน้านี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 เป็นแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยแล้วก็ยังเป็นผู้ประสานงานม็อบราษฎร ได้โพสต์ข้อความพูดถึงม็อบวันที่ 7 สิงหาคมนี้ บอกว่าวันนี้คนไทยต้องตาสว่างและยอมรับความจริงได้แล้วว่าที่ประเทศกำลังพังพินาศชีวิตคนไทยกำลังชิบหายอยู่นั้นมันเป็นเพราะรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาโรคระบาดโควิด -19 มิหนำซ้ำยังใช้ช่วงเวลาที่คนไทยกำลังเผชิญหน้ากับความลำบากเป็นโอกาสในการพยายามโฆษณาชวนเชื่อให้คนไทยซาบซึ้งในสถาบันกษัตริย์และเพิ่มพูนความร่ำรวยผ่านนโยบายแทงม้าตัวเดียวแอสตราเซเนกา โดยนำเงินจากภาษีประชาชนกว่า 600 ล้านบาททุ่มเทเดิมพันทุกอย่างเอาไว้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ที่ถูกตั้งคำถามถึงความสามารถในการผลิตวัคซีนและสุดท้ายก็ผลิตวัคซีนได้ไม่ครบตามแผนที่ประกาศไว้จนเราต้องนำเข้าวัคซีนสำรองที่ด้อยคุณภาพอย่างซิโนแวคของเจ้าสัวซีพี บอกว่าวันที่ 7 สิงหาคมรวมพล 13 นาฬิกาณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนเคลื่อนขบวนพร้อมกันไปพระบรมมหาราชวังเพื่อหยุดวงจรอุบาทแล้วพบกันค่ะ ม็อบ 7 สิงหา ทั้งนี้เนี่ยเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกเปิดเผยรายชื่อกลุ่มแนวร่วมที่ร่วมเคลื่อนไหวในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ก็คือกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นักเรียนไทยขบวนการริมสะเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยทะลุฟ้าศาลายาเพื่อประชาธิปไตยและสหภาพคนทำงานรวมถึง Supporter Thailand นี่ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วนั้นเขียนมาเนี่ยนะคุณผู้ชม ล้วนแล้วแต่เป็นความเท็จ เป็นความเท็จอะไรบ้าง 1. ที่บอกว่าเรานั้นเนี่ยนะครับ นำเงินภาษีประชาชนนะไปทุ่มเทเดิมพันเอาไว้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งถูกตั้งคำถามความสามารถในการผลิตวัคซีนอันนี้เป็นความเท็จเพราะว่าการที่แอสตราเซเนกาจะเลือกบริษัทไหนผลิตวัคซีนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ว่า บริษัทนั้น จะต้องเป็นบริษัทที่ เรียกว่าอยู่ภายใต้สถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใดนะ แต่บริษัทนั้นจะต้องมีความสามารถนะครับในการที่จะผลิตจริงๆ แอสตราเซเนกาถึง จะเลือก ซึ่ง ไม่ใช่มีเพียงแค่สยามไบโอไซเอนซ์ที่เสนอตัวในการผลิตนะแต่ว่าแอสตราเซเนกาเลือกสยามไบโอไซเอนซ์ ถัดมาครับ เรื่องของการที่บอกว่าผลิตไว้ได้ไม่ครบตามแผน นะครับอันนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแต่สยามไบโอไซเอนซ์ เป็นมากันทั้งทั่วโลกนะฮะ ไม่มีบริษัทไหนที่สามารถผลิตได้ตามแผนเป๊ะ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 ในสถานการณ์ที่แต่ละประเทศนั้นก็ต้องการวัคซีน และอีกอย่างหนึ่ง นะครับสิ่งที่ชลธิชาแจ้งเร็วนั้น ก็ ให้ข้อมูลเท็จก็คือเรื่องของบอกว่าซิโนแวคนั้นเป็นวัคซีนด้อยคุณภาพแล้วก็เป็นของเจ้าสัวซีพี เรื่องนี้ก็ถูกออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้แล้วแต่ชลธิชาแจ้งเร็วนั้นยังคงจับเชื่อมจับโยง ส่วนผลการวิจัยของซิโนแวคเองนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในหลายประเทศก็มีผลวิจัยจากการใช้งานจริงเนี่ยนะฮะก็พบว่าประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นก็ไม่ได้ด้อยลงไปแต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อไวรัสเดลต้า นะครับโควิดที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าได้ ทั้งหมดแต่ก็สามารถที่จะช่วยลดเรื่องของการป่วยแล้วก็การเสียชีวิตดังนั้นตรงนี้แหละนะครับชลธิชาก็ยังซ่าไม่หายเอาเรื่องราวเหล่านี้มาปลุกปั่นทั้งที่ข้อมูลนั้น มีข้อมูลที่เป็นความจริงออกมาก่อนหน้านี้แต่เธอก็เลือกเอาหยิบใช้ข้อมูลที่ตัวเองนั้นเป็นประโยชน์ ก็ตามดูแล้วกันนะครับว่าวันที่7นะครับจะเกิดอะไรขึ้น กับชลธิชาแจ้งเร็วเพราะถึงเวลานี้เธอยังซ่าเหลือเกินครับ